แล้วเดี๋ยวนี้นะคะ เหล่านักแสดงชายเนี่ยก็หันมาใส่ใจทั้งรูปร่างและสุขภาพของตัวเองมากขึ้น ล่าสุดก็คือโก๊ะตี๋ค่ะ นักแสดงตลกมากฝีมือโก๊ะตี๋ประกาศชัดขอปฏิวัติตัวเองใหม่ทั้งในเรื่องการรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย หลังเขาตรวจพบปัญหาสุขภาพมากมายทั้งโกรทฮอร์โมน ไตรกลีเซอไรด์ระบบเผาผลาญต่อมไร้ท่อผิดปกติ โดยโก๊ะตี๋เผยว่าตอนนี้หันมาใส่ใจดูแลสุขภาพทุกอย่างเลย แล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจนน้ำหนักลดไปแล้วกว่า 8 กิโลกรัม และที่ทำทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะว่าโก๊ะตี๋อยากจะวางแผนสร้างครอบครัวกับคนรักในอนาคตอีก 2 ปีข้างหน้าค่ะ
อยากให้ร่างกายแข็งแรง อยากหล่ออยากแต่งงานนะฮะอยากเป็นเจ้าบ่าวที่หล่อๆในงานแต่งงาน แล้วก็อยาก เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี อยากมีครอบครัวครับ
อยากจะมีลูกด้วย
ใช่ครับ อยากมีลูกครับ ตอนเนี้ยเราดูแลร่างกายให้เป็น หนุ่มเต็มตัวให้สมบูรณ์ก่อน แล้วค่อยมีลูกได้ครับ
ตกลงจะแต่งเมื่อไหร่ยังไงครับ
ยังขอ เอาให้แบบ เอาให้มันดูดีก่อนสิอย่าไปรีบประมาณ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะ2 ปีครับ อีก2 ปี